สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังเช่นเคยประจำทุกวันนะครับ เป็นดาราหรือคนมีชื่อเสียงเนี่ย มันทำตัวลำบากจริงๆนะครับ จะทำอะไรก็จะมีคนติดตามก็จะมีคนคอยหาข้อมูลอะไรต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อดาราหรือคนที่มีชื่อเสียง มารีวิวขายสินค้ายังไม่จบดราม่าอาหารเสริมชาวเน็ตขุดวิดีโอรีวิวเก่าของกะละแมเล่าอาหารเสริมคนแก้โควิดได้ ชาวเน็ตจี้อย.ดำเนินการขั้นเด็ดขาด เมื่อวันที่สิบเก้ามกราคมที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังพิธีกรดังกะละแมพัชรศรีเบญจมาศถูกตั้งข้อสังเกตการโฆษณาอวดอ้างสินค้าเกินจริงว่าช่วยลดเหนียงใบหน้ากระชับตาเป็นสองชั้นตามที่เคยเสนอข่าวไปแล้วนั้น ต่อมาอย.ได้โต้กลับว่าสิ่งที่พิธีกรดังพูดนั้นไม่เป็นจริงเป็นการอวดอ้างสรรพคุณเกินจริง และทำหนังสือถึงกองปราบปรามการกระทำผิดต่อผู้บริโภคเพื่อเอาผิดกะละแม ล่าสุดชาวเน็ตได้ขุดคลิปรีวิวอาหารเสริมเก่าของกะละแมก็พบว่าในคลิปหนึ่งที่มีติซ่ากันติชาเป็นแขกรับเชิญช่วงหนึ่งกะละแมเล่าว่ามีครอบครัวหนึ่งที่สมุทรสาคร ภรรยาและลูกรับประทานอาหารเสริมของเธอแต่สามีไม่รับประทานต่อมาสามีติดเชื้อโควิดแต่ภรรยาและลูกไม่ติดเนื่องจากอาหารเสริมทำให้มีภูมิต้านทาน ภรรยาจึงส่งอาหารเสริมไปให้สามีที่โรงพยาบาล หลังสามีทานอาหารเสริมเจ็ดวันปรากฏว่าเมื่อตรวจร่างกายก็พบว่าเชื้อโควิดหายเมื่อออกจากโรงพยาบาลสามีจึงทานอาหารเสริมทุกวันพร้อมกับซื้อแจกพี่น้องที่จังหวัดสมุทรสาคร โดยกะละแมกล่าวว่าเรื่องนี้ภรรยาเล่าให้เธอฟัง คลิปดังกล่าวกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในวงสังคมจนประชาชนออกมาเรียกร้องให้อย.ดำเนินการขั้นเด็ดขาดมากกว่านี้ท่านผู้ชมครับ ไม่ว่าอะไรก็ตามความจริงก็คือความจริง ไม่ว่าใครจะมารีวิว ดาราหรือผู้มีชื่อเสียงหรือใครก็ตาม สินค้านั้นจะดีหรือไม่ดีมันอยู่ที่ตัวสินค้ามันไม่ใช่อยู่ที่ผู้รีวิว ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ